มาเที่ยวหรือมาโดนขัง ภูเก็ต แซนด์บ็อกซ์ แจ้งความนักท่องเที่ยวหนีออกก่อนครบ สิบสี่ คืน ก็เดี๋ยวข่าวลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ คือมันไม่ผิดอะไรที่คุณจะมีกฎเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดให้มันมากขึ้น แต่ว่าจากข่าวนี้คือคนที่หนีออกไปจะเรียกว่าหนีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ก็คือเป็นสาวไทยที่มาจากอังกฤษ นะ แต่ว่าคำถามคือระบบคุณมันหอหีบเองไหม เพราะว่าคุณจะต้องมีข้อมูลของทุกคนที่เข้ามาใช่ไหม ทุกคนที่เข้ามาจากต่างประเทศก็จะมาจากทางสนามบิน อ่า แล้วคุณก็ต้องมีข้อมูลอยู่แล้ว เอ่อ คนต่างชาติเข้าไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ายังไงก็ต้องมีการตรวจสอบพาสปอร์ต คนตรวจเช็คก็จะรู้ แต่บางทีมันจะมีความผิดพลาดขึ้นว่าถ้าคนที่ออกไปเป็นคนไทย เพราะว่าการบินในประเทศสามารถใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ได้ ใช่ไหม แต่ว่าคำถามคือระบบมันหอหีบเองไหม ตอนขาเข้าคุณก็ต้องมีข้อมูลเขา ตอนขาออกก็ต้องรู้ใช่ไหม ถูกไหม แต่ว่าความจริงนะ ตอนที่เราขึ้นเครื่องบินในประเทศสังเกตไหมเขาตรวจยังไง ในประเทศเราไม่ได้ผ่านตมอะไรนะ บินในประเทศไม่มีตมนะ คือมีเจ้าหน้าที่ยืนตรวจบัตรเฉยๆ ไม่ได้ใช้คอมเคิมอะไรทั้งสิ้นเลย ฉะนั้นมันเป็นความหอหีบของระบบเอง คือถ้าสมมุติว่ามีคนจะฝ่าฝืนจริง แต่ถ้าระบบมันดีซะอย่างว่าขาออกก็รู้ว่าเออคนนี้ยังอยู่ไม่ครบสิบสี่ เขาก็ไปไม่ได้ถูกไหม มันก็ไม่มีที่มาของการต้องมาแจ้งความตามหัวข้อนี้ แจ้งความแล้วก็คือเราก็ไม่รู้แจ้งความแล้วเขาจะโดนอะไร ในนี้ไม่ได้บอกเลย เชื่อว่าไม่น่าจะหนักเพราะว่ามันไม่ได้มีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ว่าในนี้เขาบอกเองนะ ก็คือเพื่อให้คนอื่นไม่เอาตามเยี่ยงอย่าง ตกลงนี้คือมาเที่ยวหรือมาโดนขัง ทั้งทั้งที่ตามกฎแล้วคนที่ที่เข้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ย ก็คือคนที่มาจะต้องฉีดวัคซีนมาก่อนแล้ว คือเขาฉีดแล้วนะ เราไม่ควรจะต้องกลัวเขาอีกต่อไปแถมยังต้องตรวจก่อนมา ลงสนามบินก็ต้องตรวจ ฉะนั้นต่อให้หนีตั้งแต่ day one เลยเนี่ย โดนตรวจไปสองรอบแล้ว ฉะนั้นไม่ต้องกลัวเขาอีกต่อไป แต่กลายเป็นว่าต้องมาคอยจี้ให้ทุกคนอยู่ในกฎระเบียบโดยที่มันไม่จำเป็น ตกลงจะเปิดจริงไหมเนี่ย อยากเปิดจริงไหม คือเราเข้าใจในแง่ที่ว่าเหมือนกลัวจนตัวสั่นว่าจะโดนปิดอีก คือคือต้องแยกสองส่วน ไอ้ส่วนของพวกราชการ เอาไม่ได้พูดถึงตัวตัวเล็กตัวน้อยนะ พูดถึงตัวหัวหัว เชิงว่ากลัวคนอื่นว่า ว่าควบคุมไม่ดี ก็เลยต้องมาออกกฎปิดกั้น อ่า ส่วนของเอกชนก็อ่อนแอเอง ปล่อยให้เขาออกกฎอะไรมากมาย โดยที่เอกชนเนี่ยเข้าใจเลยว่าขอแค่ให้ได้เปิด แต่ว่ามีความหวังเล็กๆน้อยๆเหมือนผู้หญิงที่มีสามีเจ้าชู้แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยนไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งมันไม่เปลี่ยนหรอก เพราะว่าระบบของประเทศนี้เป็นระบบราชการมากขึ้นเรื่อยๆ คือคนที่เข้ามาเราต้องเข้าใจนะว่าเขาจ่ายเงินมา เขาไม่ได้เข้ามาฟรี ถึงแม้จะเป็นคนไทยก็ไม่ได้เข้ามาฟรี ไม่ได้ต้องมาอยู่ในแซนด์บ็อกซ์ฟรีด้วย จ่ายเงินมาเยอะ ใช่ไหม ฉะนั้นเราจะปฏิบัติกับเขาเหมือนลูกน้องในหน่วยงานอะไรอย่างนี้ได้ยังไง ที่มีกฎระเบียบถึงขั้นจะต้องแจ้งความอะไรเนี่ยนะ เชื่อไหมว่าเอาไปกดดูของต่างประเทศเนี่ยคืออันนั้นน่ะต้องเป็นคนมาจากประเทศเสี่ยงเท่านั้นด้วยนะที่เขาจัดรายชื่อเอาไว้อะถึงจะต้องกักตัวนะแต่อันนี้คืออะไรครับฉีดวัคซีนมาแล้วถ้าออกตั้งแต่หมายถึงว่าหนีตั้งแต่วันแรกๆเลยก็คืออย่างน้อยก็ตรวจไปสองรอบแล้วใช่ไหมถ้าหนีตอนกลางๆก็ตรวจไปสามรอบแล้วยังต้องกลัวเขาเพราะว่ามันมีลักษณะนี้มาหลายครั้งแล้วแหละคนในประเทศก็โดนตั้งแต่ล็อกดาวน์ครั้งที่สองแล้วมั้งมันเป็นที่ระบบของคนปกครองว่าไม่แยกแยะเลยปฏิบัติกับคนที่ประชาชนในประเทศคล้ายๆกับปฏิบัติกับลูกน้องมากขึ้นเรื่อยๆปฏิบัติกับนักท่องเที่ยวก็คล้ายๆกับปฏิบัติกับลูกน้องมากขึ้นเรื่อยๆคือไม่สนใจคือทุกคนต้องมาง้อฉันอย่างเดียวก็ลองคิดดูว่าสมมุติว่าคุณอยู่ในหน่วยอะไรของคุณเนี่ยคุณเป็นหัวหน้าแล้วสั่งลูกน้องได้ซ้ายหันขวาหันได้แล้วถามว่าคุณกลับบ้านไปคุณจะไปสั่งภรรยาสั่งสามีสั่งลูกเหมือนกับสั่งลูกน้องได้ไหมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมฉะนั้นมันคนละแบบกันจะมาใช้การแจ้งความแบบเนี้ยคือเอาเข้าจริงอาจจะไม่ได้โดนโทษร้ายแรงก็ได้แต่ว่าข่าวมันออกไปแล้วภาพพจน์มันไม่ดีแล้วยังจะมาอยากได้นักท่องเที่ยวสามล้านภายในช่วงเวลาที่เหลือของปีนี้ ครับก็เอาเป็นว่าเอาตามข่าวนะครับก็คือเอ่อตรงนี้เขาบอกเลยว่าผู้ว่าภูเก็ตนะฝ่ายราชการของเรานั่นแหละ สั่งแจ้งความแล้วสาวไทยแหกกฎ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เจอโผล่ชลบุรี คนนี้แหละครับเสื้อขาวตรงกลางนี่แหละผู้ว่าดูหน้าหล่อๆของท่านเอาไว้ละกัน ผู้ว่าภูเก็ตสั่งแจ้งความแล้วสาวไทยแหกกฎภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เดินทางออกจากภูเก็ตก่อนครบกำหนดสิบสี่วันเจอโผล่ชลบุรีประสานปลายทางกักตัวแล้ว อันนี้เบื้องต้นก็คือกักตัว เอ แอล คิว ใช่ไหมก็คือเสียตังค์เพิ่มแน่นอนเขาไม่ให้กักฟรีหรอกแล้วก็เรื่องของแจ้งความแล้วมีโทษอะไรหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องนึง นะตอนนี้ถึงขั้นอะไรอ่ะนายแพทย์สาธารณสุขภูเก็ตพูดในรายการทางสวทภูเก็ตผู้ว่ารายงานประชาชนหมายถึงชื่อรายการถึงกรณีที่นักท่องเที่ยวไม่ปฏิบัติตามกำหนดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์คือเขาก็คือลูกค้าใช่ไหมจะลูกค้าทางตรงหรือทางอ้อมก็คือลูกค้าแต่กลายเป็นว่าต้องมารายงานเหมือนกับว่าเอ้ยไอคนนี้มันหนีนะเราจัดการอะไรสักอย่างกับเขาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย คือตอนเนี้ยออฟคิดว่านะไม่ได้บอกว่าถูกภูเก็ตเนี่ยอยู่ในสภาพกลัวจนตัวสั่นกลัวอะไรกลัวเชื้อพุ่งแล้วจะโดนส่วนกลางสั่งปิด เราเข้าใจในส่วนนี้แต่ว่าคุณคืออ่อนแอเกินไปคือระบบทั้งระบบมันเป็นราชการไงฉะนั้นต้องซ้ายหันขวาหันตามส่วนกลางห้ามหือทั้งทั้งที่มันไม่ควรจะอ่อนแอขนาดนี้ก็คือถ้าเชื้อพุ่งเดี๋ยวเขาจะโดนปิดฉะนั้นเขาจะต้องมาบีบทุกคนที่จะเข้าจังหวัดทั้งคนในประเทศทั้งคนที่มาจากต่างประเทศทุกคนจะต้องโดนเขาบีบเพื่อรักษาความบริสุทธิ์ ออฟเชื่อเลยเหตุการณ์นี้มันกำลังย้อนรอยประเทศเมื่อปีที่แล้วที่เล่นเลขศูนย์เช่นเดียวกันแล้วสุดท้ายตอนนี้เป็นไง ก็คือทางประเทศเนี่ยพยายามรักษาความบริสุทธิ์เอาไว้ เพื่ออะไรไม่รู้แล้วก็เสียโอกาสไปมากมายซึ่งตอนนี้ทางจังหวัดก็ทำแบบเดียวกันพยายามรักษาความบริสุทธิ์เอาไว้แล้วก็เสียโอกาสไปมากมายเช่นเดียวกันนักท่องเที่ยวมาแค่อ่าทั้งเดือนกรกฎาคมจะมีแค่อย่างมากก็หมื่นกว่าวงเล็บ หมื่นกว่าดูเหมือนเยอะแต่อย่าลืมนะกักมาหลายเดือนเพราะออกข่าวมาเยอะฉะนั้นคนเข้าช่วงแรกๆน่าจะเยอะที่สุด แถมยังมีข่าวไม่ดีตามมามากมาย ก็เดี๋ยวมาดูว่าต่อไปมันจะเยอะขึ้นหรือมันจะน้อยลงโอ้ถ้าเยอะขึ้นนี่แสดงว่าประเทศไทยนี่คือมีเสน่ห์มากทุกคนต้องมาง้อฉันอะไรอย่างนี้ แล้วมันก็แค่หนึ่งคนนะครับมีนักท่องเที่ยวคนไทยซึ่งออกจากจังหวัดภูเก็ตตามโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์จำนวนหนึ่งรายเดินทางออกจากภูเก็ตก่อนครบกำหนดสิบสี่คืน การออกข่าวในเชิงนี้มันจะทำให้ คนเขาแบบ คือถ้าเป็นปีก่อนนะปีนี้ออฟก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ปีก่อนเนี่ยแหละคนที่จำได้ไหมผีน้อยกลับจากเกาหลีแล้วก็อ่าไม่ได้กักตัวตามที่บอกไปกินหมูกระทะอ่าแล้วก็คนในประเทศก็จงเกลียดจงชังแต่แปลกเนาะปีนี้คนบางกลุ่มปล่อยโควิดแพร่ระบาดแต่กลับกลายไปเป็นว่ามาเป็นคนบีบคนที่ได้รับผลกระทบจากความช่วยของตัวเอง มาเป็นคนออกกฎมาเป็นคนบีบคนอื่นรายวันได้ไม่ได้โดนประณามเหมือนคนที่ไม่ได้กักตัวออกไปกินหมูกระทะปีที่แล้ว หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับแจ้งจากโรงแรมว่านักท่องเที่ยวเดินทางออกจากโรงแรมพร้อมกระเป๋าเดินทางอ้าวแล้วโรงแรมไม่ห้ามอ่ะโรงแรมไม่ถามล่ะ โรงแรมโดนด้วยไหมไม่รู้เอ่อทั้งที่ยังพักอยู่ในภูเก็ตไม่ครบตามกำหนดระยะเวลา หลังรับแจ้งในส่วนของหน่วยงานต่างๆก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลซึ่งพบว่านักท่องเที่ยวรายดังกล่าวออกจากภูเก็ตไปยังชลบุรีเบื้องต้นสสจ.ภูเก็ตได้ประสานไปยังสสจ.ชลบุรีเพื่อนำนักท่องเที่ยวดังกล่าวไปกักตัวใน เอ แอล คิว คือมันไม่สมควรนะคือไม่ได้บอกว่าห้ามลงโทษนะมันไม่สมควรอะระบบคุณมันห่อหีบเองอะใช่ไหมมีข้อมูลอยู่แล้วทำไมเขาออกไปทำไมถึงไม่รู้ล่ะ อ่าตั้งแต่สนามบินแล้วอะอย่างที่บอกอะถ้าระบบมันดีเนี่ยมันจะไม่เกิดข่าวแบบนี้ขึ้นเขาก็จะโดนเด้งกลับไปตั้งแต่สนามบินขาออกแล้วคือไม่โทษตัวเองเลยว่าระบบไม่ดีเองใช่ไหมคนเลยลักลอบได้มันต้องเกิดขึ้นถามว่าตอนนี้ประมาณเกือบหมื่นก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวอยากจะได้สามล้านเนี่ยเดี๋ยวจะไปจะหนีไปสักกี่คน แล้วคุณจะทำยังไงมาไล่จับทุกคนเลยหรือไง ก็คือเรื่องของการดำเนินคดีตามกฎหมายทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการแจ้งความดำเนินคดีแล้ว แจ้งความอะไร ทำอะไร มันผิดขนาดนั้นเลยหรือฉีดวัคซีนมาแล้วไม่ใช่หรือแหล่งข่าวรายหนึ่งแจ้งว่านักท่องเที่ยวดังกล่าวเป็นผู้หญิงอายุสิบแปดเดินทางมาจากประเทศอังกฤษตามโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์และถึงภูเก็ตเมื่อสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาเข้าพักโรงแรมในอำเภอถลางและเมื่อโรงแรมได้แจ้งมายังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่านักท่องเที่ยวที่เข้าโรงแรมมีพฤติกรรมที่น่าจะเดินทางออกจากโรงแรมก่อนครบกำหนดเวลา เนื่องจากมีการเก็บกระเป๋าเดินทางออกมาหมดโดยนักท่องเที่ยวแจ้งว่าจะเดินทางไปสนามบินเพื่อเช็คเรื่องของตั๋วเครื่องบิน ก็สงสัยอีกในนี้ไม่ได้บอกเลยว่าแล้วทำไมเขาจึงไปเขาไม่รู้หรือ หรือเขาจงใจจริงๆหรือยังไงแต่นั่นมันไม่ใช่เรื่องเรื่องก็คือกฎมันเรื่องมากใช่ไหมฉีดวัคซีนแล้วยังต้องอยู่สิบสี่มันเรื่องมากเองมันผิดที่กฎคนที่ลักลอบไม่ทำตามมันก็ผิดแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่สมควรจะต้องเป็นเรื่องราวใหญ่โต หลังจากเจ้าหน้าที่บอกว่านักท่องเที่ยวไม่เปิดแชร์ location หมอชนะ อ่าเขาบอกให้เปิดไงไม่เปิดก็มีปัญหาอีกอ้าว ก็คือจะต้องโดนตามตัวตลอดเวลา คือย้ำอีกทีนึงเข้ามาแล้วก็ต้องทำตามกฎมันก็ใช่แต่ไอ้ส่วนที่ผิดมันก็คือกฎที่มันเยอะเกินไปเองมันผิดที่กฎ คือสรุปว่านักท่องเที่ยวคนนี้จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่นักท่องเที่ยวเพราะว่าคนที่เข้ามาในจุดนี้ไม่มีใครเป็นนักท่องเที่ยวแน่นอนเพราะกฎมันเยอะขนาดนี้เข้ามาก็สติเหลือน้อยเต็มทีถ้าเข้ามาเพื่อจะท่องเที่ยวจริงๆ ก็คือกลับไปที่ชลบุรีซึ่งเป็นบ้านของตัวเอง การดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีนั้นผู้ว่าภูเก็ตบอกว่าดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วในข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดภูเก็ตเรื่องออกนอกจังหวัดก่อนครบกำหนดระยะเวลาสิบสี่คืน แล้วได้สั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจสอบให้มากยิ่งขึ้นครับก็มาล้อมคอกทีหลังอีกตามเคยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำจริงๆตัวเองนั่นแหละไม่ได้บอกใครนะตัวเองนั่นแหละก็ผิดอย่างที่บอกอะระบบมันแย่ถ้าเกิดระบบมันตรวจสอบดีอยู่แล้วขาออกอะเขาก็ต้องมีชื่ออยู่ ต้องตัวเองก็ผิดแต่ก็โยนความผิดให้กับคนอื่นอย่างเดียว และต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายเพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวรายอื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่าง คือตั้งแต่ล็อกดาวน์รอบที่สองแล้วอะโควิดเวฟสองอะเราก็เคยมีข่าวไปว่ามีจังหวัดหนึ่งตอนนี้มันผ่านมานานแล้วก็ขึ้นชื่อด้วยเพชรนะนะที่อยู่ทางเหนือนะเขาก็มีการแจ้งความเหมือนกันกับคนที่คนไทยในประเทศที่เข้าไปในจังหวัดเขาแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ในช่วงที่โควิดเวฟสองตอนมกรานะครับรวมทั้งสมุยด้วยนะก็ทำแบบเดียวกัน เราก็แปลกใจว่าประเทศนี้มันเป็นไปได้ขนาดนี้เลยหรือต้องมาแจ้งความกันในเรื่องของแบบเนี้ยนะอ่าก็เลยนึกขึ้นมาได้อ๋อระบบมันถูกฝังรากลึกมาหลายปีแล้วระบบของราชการซึ่งไม่ได้บอกว่าผิดแต่ว่าเออมันทำให้มองคนอื่นๆเป็น ต้องอยู่ในระบบเดียวกันกับเขาด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นปกครองกันแบบนี้ ครับก็ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ